ครับก็ขออนุโมทนาสาธุครับร่วมติดตามทุกท่านนะครับเนาะ แก้วมันน้อยบ่เนาะ มันต้องแก้วใหญ่ๆคือคือแก้วนมข่อยเนาะ
สองช่องมันเป็นคนหมด
ฮะ มันต้องสามซองนะ แม่บอกพญายจอย ต้องสามซองพอดีแม่นบ่ เมื่อนี้นอนอีกแม่นบ่เนี่ย นะ โอ้ กินข้าวได้บ่ล่ะกินหลายซองนี่ปลา <laughs> ครับก็ขออนุโมทนาสาธุบุญกุศลนะครับวันนี้ก็หลวงตาท่านรับกิจนิมนต์มาบ้านญาตินะครับเด้อเอาเอา เดี๋ยวบ้าน ครับเป็นบุญเป็นกุศลนะครับขออนุโมทนาสาธุครับ ครับสวัสดีครับเด้อวันนี้ฝนตกครับผม วันนี้ฝนก็ตกอีกนะครับเด้อ ตกมากคืนครับผม วันนี้เป็นบุญนะครับเนาะ นี่ก็กำลัง แต่งข้าวรับประทานข้าวกันเด้อครับนี่นี่ก็ทานข้าวกันครับผม <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับ ฝนตกเนาะ <laughs> อืม ก็ขออนุโมทนาสาธุครับผม นะครับเด้อนี่ก็กำลัง รับประทานอาหารกันครับผม มาเด้อกินข้าวนำกันนะครับเจอเฮือน งานวันนี้ก็มีงานนะครับนิมนต์หลวงตาบุญชื่นนะครับมาฉันภัตตาหารอยู่ที่บ้านเพิ่นนะครับเนาะบ้านญาติพี่น้องเพิ่นนะครับ กับบ้าน น้องของหลวงตาบุญชื่นครับ ครับ อันนี้ก็ ก็มีแต่ลูกแต่หลานเพิ่นครับเนาะมีแต่ญาติพี่น้องเพิ่นนะครับผม กับข้าวหลายหลายครับผมเนาะอ่านั่นก็ลูกสาวเพิ่นครับคุณบานเย็นนะครับนะ นะ ข้าวหลายเนาะกับข้าว
ผมไม่ไหว
อืม มีแกงเห็ดมีโอ้ยอ่อมขี้เหล็กนำพร้อม
ไปพระทิมนะ
ฮะ
เข้านี้เลย
เอาเลยเอาเลยเอาเลยครับผม
เข้านี้เลยเข้านี้เลย
เนื้ออ่อมขี้เหล็กนำนะครับข้าวต้มพร้อม เอาเลยครับกินเลยกินเลย เนื้อเป็นตาแซ่บ
แกงบ่ายเด้
ฮะ
ว่า
แกงหวายอีกแล้วป๊าหวายมาแต่เชื่อภูพานบ่บัดนี้ <laughs>
คุณเนี่ย เข้าไปเอาตลาด
เออ
นิด
เออพวก
เออ
อันเด็กน้อย
อันนี้เฮือนเฮือนเฮือนแต่กกแต่เขาเลยบ่เนี่ยเฮือนนี่นะ
เฮียนแต่พ่อแต่แม่ค่อยล่ะเฮียนโกกเฮียนเขาบ่ได้หมางเด้
อืม
การเย็นชาติน้อยเกิดอยู่นี้บ่เกิดแต่ท้องนาแต่พี่ผู้เดียว
เออ
ยื้อนี่เบิดล่ะ
เว้าเว้าว่าง่ายๆคือเฮือนนี่เฮือนมูลเฮือนมั่งเลยแม่นบ่
เอออย่างนี้ล่ะ
อืม
พ่อหันแม่งานปู่งานย่าอะไร
ครับหลวงตาเด้ซะ
หลวงตาก็ดีบ่
หลวงหลวงตาก็เกิดอยู่นี่บ่
หลวงตาน่ะเป็นผู้สร้างสาก่อน
ฮะ
หลวงตาน่ะเป็นผู้สร้าง หมางแล้วป้า
เป็นเป็นผู้สร้างนะ
เออ
อืม
อันลมมันหันตั้งเก้าแต่พันละ
ครับครับครับ
ตอด บัดนี้พันละมา
อา
มาซ้อมเนอสร้าง
อ๋อครับครับครับอาเชิญนะครับเด้อ อาขึ้นมาเลยครับผม อามาครับมา
ครับเราก็ไปทำงานแล้ว
เออโอ้ อันแล้วตอนนี้ผู้ใดอยู่อยู่นี่
น้องสาวผู้น้อยนะคนดู
ฮะ
น้องสาวผู้น้อย
น้องสาลาย
น้องน้อง
น้องสาวลา
แทน
สาวพุ่นละน้องสาวลาอยู่
เออ
อ๋อ
ไปก็ก็ไป นำลูกนำผัวเมื่อแล้ว
อันนี้ก็น้องสาวแต่ว่าไปยาวหูงานมัน
เออก้อยกับป้าผัวอยู่ฝาก
เออ อ๋ออันนี้เฮือนมูลเฮือนมั่งเนาะ
สาวเบาน้อย เงินมัง
เออน้องสาวลาเป็นผู้อยู่ครับผม
สาลายอยู่
เออ
ครับครับผม อา อากินแล้วเด้อผมไปทางหน้าพุ่นแหละครับ
กินให้ก้อย